ไอ้ว่าบ่สุกว่ะ โอ้แต่ว่าสูงชิบหายเลย น่ะ
อืม
แซ่บ
สุดยอดครับ ข้อที่ไปเปิดร้านขายได้บ่
เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดีกะข่อยมันกินดีข่อยบ่คือไผ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบล็คกี้อินดี้อีสานครับผมครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพอดีว่าสหายมาบ้านนะฮะเนี่ยฮะแล้วก็ได้ไก่มา2ตัวนะฮะเป็นไก่ตู้นะฮะไก่น้อยซ้ำ5ขวบมึงเอ้ยพอดีว่าเห็นในเฟซเขาเฮ็ดหลายนะฮะที่ว่าเป็นอันไก่อบปี๊บไก่อบปี๊บที่บ่แม่นอบฟางนะครับอบปี๊บนี่ใส่เตาเนี่ย ใส่ตะแกรงเหล็กเข้าไปแล้วก็ ปี๊บซุปนะฮะแต่ว่าเฮ็ดคล้ายๆอบฟางแต่บ่ได้อบฟางแค่นั้นน่ะ
หมักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ย
บ่แซ่
เอาใจเปิดเพลงมึงเนาะ แหม เอาใจโอเคครับ โอเคพี่น้อง
เพลงดีครับเพลงดี
นี่พักเรียบร้อยแล้วนะฮะใส่ยังเนี่ย
ใส่ใจครับ
ใส่ใจเด็กแค่มอง
ใส่ทองไปจำนำกระเทียมรากผักชีนะครับแล้วก็พริกไทยเม็ดตะไคร้หั่นตำให้เข้ากันนะครับผมเครื่องปรุงกะซิมี่ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสนะครับนี่ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลา ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสหอยนางรมนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับผมแต่ซีมีสำนีแหละครับบัวไหลครับ
มาอันนี้เป็นตะไคร่นะ
ครับตะไคร่ยัดใส่ครับ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวอีก10 นาทีนะฮะเขาก็สีมาชาปนกิจไก่กันนะฮะพี่น้องเดี๋ยวอบไก่กันนะลองเบิ่งว่ามันนี่สีแดกบ่แต่ว่าเขามีแผนสำรองแล้วเขาซื้อไว้2ตัวครับถ้าตัวแรกกินมาได้เขาก็โยนลงทงเลยนะฮะเขาจะกินตัวที่2เอานะฮะเขาฉลาดอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเอาไปลงโอ้ย ขั้นนั้นขั้นนี้ผมไม่ได้ดีนะครับผมแค่ขั้นซื่อๆนะเบิ่งอย่างนึงก็คือคนฟงไหมตะขั้นไหม ทายไปนั่งแบบ คือยังคนฟงอยู่ <laughs> ไทยไม่ต้องกับเกานั่นเกาดีไม่นำผมไม่ได้ฟงเนี่ยครับผมแค่ผมขั้นในซื้อนะครับผมไม่ได้เสียนะครับโอเคเดี๋ยวถ่าเวลาก่อนอีกเมื่อกี้นาทีนะฮะ
A few moments later.
มาครับพร้อมแล้วนะฮะ
เอาขานใส่
มาเอาแล้วสะดุดล้มหายนะเนี่ย
ดูดิ
สะดุดล้มเนี่ยห้าเลยนะ
กินได้จริงครับผม ชิมอะไรยังพี่
เดี๋ยว
จางหมดหรอคอมันหักคอมัน
ไก่ขึ้นหน่อย
เอาไก่มาทางพี่แน่
มันซุปได้บ่ลึกหรือเปล่ามึงใส่อะไรเข้าไปน้ำไง
ลูกพี่
มันต้องซุปมันต้องปรุง
โอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเพิ่ง
ซอสหมักเข้มข้น อร่อยแปลกแดกไม่ได้
กินได้ก็กินครับพี่น้อง
แจ๋ว
กินได้ก็กินครับ กินไม่ได้ก็
นั่นถิ่ม
มันมีบุญครับมีบุญอยู่เลย
จะกินเถอะ
ครับผม
โอเคครับพี่น้องสวยงามขั้นตอนต่อไป งมปิ๊บ ครับ ขยับเอาบ่ตรงแต่ปีบแม่นเนาะ
ตรงจะปีถอยหลังอีกนิดนึง
บ่ตรงแต่ปีบขยับ
ถอยหลังบ่
เออแต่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  เอาบ่ต้องแดกกันแล้วมื้อนี้ ขยับปึ๊บสบายหนึ่งโป้งล่างเนาะ
เสียงปิ๊บลนดังโป้งลาง
โอเคเฮ้ย
หอมแล้วอ่ะ
เขาจะเอาเข้าไปหอมแล้ว
เยสโด
เฮ้ยว่ะสุกแล้วมั้งเนี่ย
เอาเลยครับกินเลยครับ
โอเคครับพี่น้องรอ30นาทีจับเวลาครับ ฮะ
เดี๋ยวมาดู10 นาทีรอบแรกก่อน
เบิ่งรอบแรกสิเปิดทุก10 นาทีนะฮะ
3 ทุ่ม โอเค
มาลองดูกันว่าไก่อบปี๊บครั้งแรกนะฮะ สิรอดหรือสิได้ถิ่มนะฮะโอเครอครับ
A few moments later.
อันนี้ได้จักนาทีแล้วจ้ะ
นี่ มัน10 กว่าหรอครับเลยเวลาครับมันนี่
10 กว่าแล้วเนาะเลยเวลาเนาะว่ายังโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับเบิ่งรอบแรกแต่ว่ากินหอมด้วยนะกินเริ่มหอมมาแล้ว
หอมไหมนี่หอมยังไง
หอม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 ใหม่ใหม่คือหอมอยู่ปั๊บปึ๊บตรงๆนะมึงตรงๆนะมึง บ่ตรงนี่โป้งล่างเลยเด้นี่มาเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วพี่น้อง โอ้ขาเริ่มใหม่แล้วตะ ฮี เย็ดเท่โคตรสวยตาตาบัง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 
ขาวอยู่
โคตรสวยแต่ว่าเริ่มสวยแล้วแต่มองนี้เริ่มใหม่แล้วครับพี่น้อง
มันไอหอนมันตึง
เออ เอา
โอ้
กว่าชีแล้วสองตัวจะกินย่ำไหนเนาะวะนี่
เดี๋ยวไปดู น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มบ่
ไปดูน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มให้น้องบ่านี่
ครับผม ขอมาไปก่อนครับหุ่น
มา
ตามสไตล์บ้านเฮา ที่มี ข้าวคั่วพริกป่นครับ
คือแก้วกินกับบักม่วงเหรอ
เอาใส่ข้าวคั่วมันหอม
เผ็ด อู้ทิดเผ็ด
พริกบ้านเจ้าบ่บาน
เฮ้ยอีหยังนี่
ชูรสครับ
มึงก็ใส่หลายเนี่ย
ใส่ลายแสบลาย
โอ้บ่คุยเอ้ยโอ้ยกูบ่กินน้ำดอกเนี่ยนี่ หลายโพด ปานบักเลี้ยวเว้ย น้ำปลา
เชฟเลียวก็เชฟเลียวเถอะครับ น้ำปลาใส่บ่ต้องใส่หลายครับมันเปลือง หยอกหยอก
บอกเว้ยเป็นผงชูรสบ่ย่านเปลือง
ปลาใส่หมี่พ่อครับ ลงก่อนว่ามันแข็งบ่ ใบน้ำมะนาวนะครับ
ออกเปรี้ยวๆนิดๆ
มะนาวนี่เขาเรียกว่าสองแว่นหรือสองซี่
มะนาวสองชิ้นนะฮะมะนาวสองชิ้น
สองตอนนะครับ
สองตอน
อู้เป็นจะสมแล้วน้ำไหลแห้ง แล้วก็คนนะครับผมมนุษย์ครับ
คน
พริกง่ายๆครับ พอแตะ
ง่ายจริงง่ายจริงแกกาแฟกู
เดี๋ยวพอดีเลย ยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ครับ บนหัววะ
บักนั่งมันถึงเนาะ
อย่างนี้จักหน่อย ครับมันสั่นๆนะครับมันจังบริแบบ ยืดเยื้อนะ นะครับผมวิธีการหั่นนะครับ เราต้องหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆครับผม
โอ้ พวกแถวบ้านกูบ่เอิ้นฮอตบ่เอิ้นหั่นแล้วล่ะเนี่ย
เอ้ยมันอย่างนั้น
เอิ้นย่ำแล้วล่ะเนี่ยมันเละโพดเอาดีๆจิ๊บหาย
ลงสนครับลงสน โอเคครับผม หั่นใส่แล้วเราก็รอไปเปิด รอบสุดท้ายนะครับ ดูซิว่ามันจะน่ากินเหมือน ยูทูบเบอร์คนอื่นทำหรือเปล่า
ว่ายังเขามีสองตัว เขามีโอกาสแก้มือ
ซื้อมากันไว้นะครับผม โอเคครับ หน้าตาก็สีมันเนี่ยครับผม
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเขาก็สิรอให้มันสุกเลยเนาะจังสิเปิดเนาะแต่เขาสิหูอยู่บอกมันสุกหรือบ่สุกเขาเห็นแต่ข้างนอกเลยประเด็น
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ผ่าให้ดูนะครับกรีดให้ดู
บอกหมายถึงว่าสิเอามาผ่านเนี่ยก็คือต้องเอายกออกจากเตาเลยบ่จะสิผ่าได้
บ่ยกออกตัวเท่าก็ได้
โอเค
หันบ่อยากมันขวบ
โอเคครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวถ่าเวลาใกล้สุกเลยครับ ครับผมพี่น้องเวลาผ่านไปไวเหมือนกับโกหกครับพี่น้อง จักนาทีแล้วตอนนี้ผ่านไปจักนาทีแล้ว ประมาณ45นาทีนะฮะ หอมมากเลยครับพี่น้องครับหอมจิ้มๆนะฮะ
30กว่าไม่สุกนะครับอย่ามันไม่สุกครับ
เลยว่าสิเอาชัวร์เลยนะ
จนทานหมดครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ทานหมดชุดนะครับ
จะกินหอมดิ
กลิ่นหอมไหมครับ
กินหอมมากๆเลยจัดเลยจัดเลย มาลุ้นกัน
วัน
เดือน
เดือนอ้าว
น่ะว่าแล้วมึงต้องเรียนมุกนี้
บ่เห็นแล้ว เอานับเลย
1 2 3
1 2เก่งนะวะ
ปึ๊บบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวค่อยๆค่อยๆเนี่ยเห็นบอกข้าจะเล่นมึงไงเอา5ตลอดเลยไปชุบน้ำก่อนมาผ่าน
ใช่อยู่เลย ยังอยู่ด้วย
เอายกเร็วโอ้ยกูอยากกินเร็วเนี่ย
เอาบ่แบบนี่สิบ่
ก็ฟ้าวที่ล่ะ
1 2 3
ปึ๊บปั๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
กลิ่นโคตรหอมเลย
โอ้ยช่วย ไอ้ว่าบ่สุกว่ะ โอ้ยแต่ว่าสวยชิบหายเลย มันสิทั้งสุกบ่ล่ะไอ้ว่าข้างใน แต่ข้างในมันสุกว่ะ โอ้ยสวยพี่น้องเกินคาดดีๆตอนแรกคิดว่ามันมีที่ใหม่เพราะว่าเปิดรอบแรกมันมีห้อย นี่ฮะ มันมีกอซอยกันเลี้ยงซอยกัน
ถูกไหม
ไอ้ว่าข้างในบ่ทันสุกว่ะ
อีกจะเข้าอีกจะหาที่บ่ เอามีดมากรีดดูปุ๊บเอามีดมา
งามแห้งครับพี่น้อง
บ่เป็นยังดิหิวแล้วครับ
แต่หิวแล้วนะ
มันสุก
มันสุกอยู่แต่มันแสบ
เฮ้ยความกลิ่นหิวๆเลยว่ะ สวยสวย พาเป็นทุเรียนเลยเนาะ ได้บ่ครับ
ไม่รู้มันแนมไม่เห็น
เนาะ ไฟส่องเบิ่งไฟส่องมันเนี่ย
กำลังเปื่อย
แต่มองนี่อ่ะไอ้ว่าสุกแล้วแต่มองสิมันเป็นเนื้อหนาๆเนี่ยสิสุกบ่
หน้าเอิกบ่
เออ
ดูหน้าเอิกนะครับ
ดูหน้าอกดีกว่าดูหน้าอกหน่อยครับ กาแล้วกาต้องมากาเหรียญนะต้องมากาเหรียญ
มาส่องไฟมีแนมไม่เห็น เนื้อบ่ปานไหนครับ
มันหมายถึงว่าบ่ค่อยสุกบ่
บ่ใหญ่ครับ
บ่ใหญ่ครับ เอาเนี่ยบ่แม่นล่ะ
กรีดนะกรีด
ตอนนี้เรากำลังอยู่ต่างประเทศนะครับ เราไปประเทศไหนกันครับ
ประเทศออสเตรเลีย
ประเทศเปรู ภาษา
นี่ก็สวยนะ หากว่าเป็นเนี่ยเป็นงีมคือจังทุเรียนเหมือนกันนะ
เฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ
อุ้ยทำไมมันคุ้นๆน่ะ
สุกแล้วมั้ง นี่เนาะ คุณเหมือน
เหมือนกีบทุเรียน
ก็นึกว่าเหมือน
ไอ้แล้วว่าบ่สุกว่าซั่น
ก็สุก
มันสุกอยู่แต่ว่ามันบ่
ก็สุกอยู่ สุกแบบฉ่ำเลย
ชิมเบิ่งเหมือน ว่าแล้ว
กินก่อนมูเลยเนาะมึงเนาะ อ่อนปาก อร่อยใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องจริงวะ
เรื่องจริงครับ
อ๋อ
อร่อย
ทานใส่บ่ บอทานมาต้องใส่แล้วครับเดี๋ยวก่อนเพราะว่าถ้าทานเดี๋ยวถ่าใส่ตัวไม้ไว้เลย
เอาอีกจัก
มึงว่าไงตะ โอเคลงมาตีกันแล้วครับพี่น้องเราต้องอยู่แบบประชาธิปไตยครับเราจะไม่อยู่แบบเผด็จการครับพี่น้องครับ
คนยโสหิวข้าวครับ
เดี๋ยวเขาจะเอาตัวนี้นะครับผมอ่ะผมจะว่าผมโอเคแล้วเพราะว่ามันเป็นเนื้อช้ำๆนะฮะบ่ได้สุกบ่ได้กรอบนะฮะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเซ็ตกรอบๆให้พี่ชอบนะเพิ่นมักกรอบๆโอเคตัวนี้เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดกินกันเลยเพราะว่าเขาบ่ได้กินจักทุ่มเลยเฮ้ย3 ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนี่ยบ่ค่อยได้กินเลย ก็เลยว่า เอาตัวนี้ไปขึ้นกินก่อนครับแล้วอีกตัวหนึงก็ปล่อยถิ่มไปเลยนะ
ทางมันออกมา
ดึงไกล
แค่นั้น พี่น้องสวยงามพี่น้องสวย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  โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้เริ่มกินเลยแต่ว่าระหว่างที่ก่อนสิกินนะฮะเดี๋ยวเฮาเติมทานนะฮะแล้วก็ เห็ดตัวที่2ถิ่มไปเลยเนาะตาเนาะ
แม่นครับ
จะได้ไม่ขาดตอน
จำไม่ได้เลยกินตัวนั้นแล้วกันนะ
พอดีไก่แปลงล่างครับพี่น้อง
ฮะ
ไก่แปลงล่าง มันบ่สุกข้างในบ่ตา
แม่นครับตัวนี้มัน
สุกข้างในครับพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าไอ้พวกนี้สุกแล้วตัดกินนะพี่น้อง
นะครับ
โอ้เบิ่ง แวนเท่าขลอ แขนขาบ่มีแล้วพี่น้อง
จักชั่วโมงหนึ่งสิพอดี
อันผู้ใดเก่งๆนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เพราะว่าเวลาผมเฮ็ดคลิปแล้วมีคนเก่งหลายหลาย เฮ็ดหยังบ่ถูกเนี่ยเฮ็ดบั้งไฟบ่ขึ้นเนี่ยโอ้เจ้าเฮ็ดบ่ถูกวิธีตัวอ้ายเจ้าเฮ็ดนั่นบ่ถูกวิธีตัวอ้าย เฮ็ดนี่บ่ถูกวิธีตัวอ้ายคนเก่งหลายหลายจังไดก็บอกนี้นะครับคลิปนี้นะครับ แนะนำเข้ามานะฮะผู้ใดที่คิดว่า พวกผมเฮ็ดถูกนะฮะกด1ผู้ใดคิดว่าคิดบ่ถูกเฮ็ดบ่ถูกหรือว่าพวกผมโง่ให้กด2นะฮะ
ห่วย
หรือว่าถ้าผู้ใดคิดว่า
ว่ากัน
มันประยุทธ์โง่ให้กด3นะฮะโอเคเดี๋ยวเราอบต่อครับนะฮะแล้วก็ระหว่างนั้นก็กินตัวนี้ต่อกินตัวนี้ถานะฮะกินขากินแขนมันถามา กินทำนี้ฮะเมื่อโตได้กินทำนี้ก่อน นะ เนี่ย ความหิวไม่เคยปราณีใคร
นี่ครับ
คนจะโซหิวบ่คือคนอื่นพร้อม ในแสบปะตะ
แซ่บจนเหลือหอดูครับ
มันมีซ้ำนะ เฮ้ยกินแบบคนมีเทียบเลยป่ะคุณผู้ชม กินแบบผู้ดีแท้
เอาหมอนแบบไปเลย หมอนพักครับ
แม่แสบว่า
ครับ
โอ้ยผักแซ่บแห้ง
สุดยอด นะครับผม
แซ่บ
สุดยอดครับ
โอเคชิมน้ำกันนะ เอาเนื้อเพียวๆกัน
ยี่จุ่มเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงครับ
สุดยอดเลยปะ
พ่อสิไปเปิดร้านขายเลยบ่
เจ้า เจ้าแล้วพี่น้องขนาดเนื้อเพียวๆยังแสบเนาะ
มันแซ่บเป็นได้เนาะชูรสบอกลายหนึ่ง
เออกูว่า หัวกูดอนเถอะเลย
ผมยังไม่ได้ชิมน้ำซุปเลยครับ
เดี๋ยว
ส่วนน้ำแซ่บ
ลืมเมื่อกี้ลืมใส่น้ำซุป
อันนี้ ไอ้ฮักเจ้านี่ไอ้ฮักเจ้า
ขอบคุณครับ
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี
แซ่บไปชิมเลย
สดแบบเส้นลังเนี่ยสดแบบเส้นลัง
บ่ได้เคยเห็นแล้ว
บ่
ขึ้นดังเลย
อยากเห็นไหม
ขึ้นดังเลยตอนนั้นเฮ็ดกับเซียนหรั่งอยู่ล่ะ
เดี๋ยวสิให้ไอ้ไส้ห้องให้แบบเส้นลังนี่นะครับ
เอาไอ้โชว์
ไอ้ชอบ
มันคือ
ขอสดแบบเส้นลังนี่ครับ
มันคือเข้มข้นดีใช่ปะ
ขอลองเบิ่งกันเลยไอ้เด้อ
เต็มทีเลยอย่ากักอย่ากักมึงอย่ากัก
โอ้ย
ไปไหน
ใจบ่ยาวซ้ำเรา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วครับพี่น้องมันมาแล้ว มันรู้ว่ามีของกินมันมาแล้วมาครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิ เปิดเท้าขอหลอกกันครับ เปิดเลยเปิดเลย เลยครับ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้กินน่ะ
โอ้ย กูชูก็จักชีวางไงนี่
ย้ำเลย นี่แหละแก้วเลย
เอาละเลยเท้าคนหล่อ
ไปเลยมันเข้าใจตัวสองเลย
เอาละกูชูก็จักชีวางไงนี่ ไอ้ตัวที่สองมาเลย ดูหมาด้วย
จำเลยจำเลย
เอาเลย ตัวที่สองครับ
เติมได้หมดจริง
ครับ ต้องอย่างนี้ ดูครับพี่น้อง ตัวที่สอง
ไปทางนู้น
ไปทางพุ่นทางซ้ายตัว
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
ซ้ายตัวซ้ายตัว
ไปทางนู้นอีกนิดนึง
โอเคครับพี่น้องตัวที่สองเสร็จเรียบร้อยนะฮะบะแมนเสร็จเรียบร้อยเอาขึ้นทั้งเตาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเขาก็ ถ่ายยาวๆเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือต้องให้สุกชัวร์นะฮะนี่มาเบิ่งผลงานตัวนี้คือตัวที่เราไปย่างเพิ่มนะฮะพลิกเบิ้งพลิกเบิ้ง โอเค มันจะข้างนอกใหม่ๆเนี่ยเนาะ ลองปาดเลยครับลองปาดเลยโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิรับประทานโตมันก่อนนะครับเพราะว่า สุกแล้วนะฮะโอเค ไปกินกันเลยครับพี่น้องครับ
ตัวที่สองมาสิอยู่กินบริกินครับอยู่บ้านมิถุระนะครับผม
เบิ่งครับแสบบ่แสบนะฮะ
สรุปซื้อมีบุญหรือบุญมา
แสบบ่แสบอะหมายังกินน่ะ
มีบุญขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ที่อื่นนี่หมาไม่แดกครับที่นี่หมาแดกครับ
แดกทุกอย่างครับ
แสดงว่าแสบจริงเนี่ยนะ
จะมาสวบมือกันเยอะ
สวบมือมันได้กินไก่มั้งในมือ พูดทุกวันเลย
โอ้
โอ้ยบักห่านี่เบิ่งมัน โอ้ยแต่แม่นมึงตายอดตายอยากไม่ใส่บุกนี่ เลี้ยงก็ยังเลี้ยงดีอยู่โดดลงไป เอาละครับพี่น้องครับผมว่ามันก็เป็นเวลาอันควรแล้วครับดึกแล้วพร้อมตอนนี้บักตากับบุกก็ไปแล้วนะฮะเพราะว่ามีเหตุด่วนนะฮะก็เลยกลับบ้านก่อนเลยผมครับ <laughs> ชอบสองคนนะฮะโอเคเดี๋ยวเปิดเลยครับ สุกบ่สุกก็กินแล้วครับหิวแหละหาโดนแห้ง อุ้ยสวย
สวยเลยครับโอ้ย
สวยเลยครับสวยเลย สวยเลยสวยเลยแจ๋วเลยครับเฮ้ยวานไก่ย่างหาดาวว่ะ เลย โอ้ยสวยงามสวยงาม โอ้ยไอ้มากให้เขียง สิพาคือ
เด้อ อืม
เฮ้ยสวยสวยโอ้สวยดีเจ๊พี่น้องพาเครื่องนี้ครับ โอ้ยว่ะ หนุ่มเลยไอ้
อืม
โอ้ฉ่ำมากเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยบอก เกาเป็นนิทาแล้วอ่ะนี่บุญเกาขี้กระตือทาแล้ว เกาขี้เหี้ยนทาแล้ว เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเขาแบ่งไปกินเครื่องโตกันครับเพื่อกินมื้อเมื่อนะสีเสียดาย มีเครื่องโตสิได้ไว้กินมือใหม่คนก็บ่มีแล้วนะฮะกินกันอิ่มแล้ว โอเคครับพี่น้องลุยลุยลุยกินเลยกินเลยแบม กินเลยครับใครชอบกินเลย จัดเลย หอนในจังหน่อยดิ อู้แต่ หนังก็งามเนาะบ่ใหม่บ่หยัง
หนังนะแม่นพอดี
ได้อ่ะตัวนี้
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเลย
ตัวสองนี่สุดยอดแห้งครับ
นั่นว่า เฮ้ยนั่นมีบุญนะเริ่มแล้วเริ่มแสดงอาการแล้วมึงอ่ะ อู้แซ่บจริง นี่แซ่บจริง ปกติถ้าเฮ็ดบ่ดีอีหลีนี่หนังสิบ่กรอบจังซี่นะ คือถ้าบ่ใหม่ก็บ่สุกไปเลยนะ อันนี้คือแบบ พอดีพอดีว่าไก่ย่างหาดาว
ตัวแรกไฟมันยังอ่อนตัวนี้ไฟมันพอดี
แม่นครับ อันนี้เขาเต็มที่เลยเนาะตัวนี้ เอามาที่มัน จะได้แบบ
อืมอร่อย
เอาแบบจริงจังดิ
ยังอ่ะ
<laughs> ดูเฟกมากเลยอะ
อ้าว
แต่มันอร่อยจริงใช่ไหมอร่อยจริงอร่อยจริง
เจม
จะว่าแก้วเข้มครับ
ยาวเริ่มเข้มแล้ว
อืม
อร่อยหมดแล้วหมดแล้วเมนูหมดแล้ว แซ่บครับพี่น้อง
เนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มตอนนี้กิน5 ทุ่มกว่าครับพี่น้องครับโอ้ยชิวเกินนะฮะก็ คลิปนี้ก็ไม่ยังมากครับพี่น้องแค่ตอนแรกบอกตามันจะกินนะมันจะกินไก่อบปี๊บนะฮะมันว่าบอกเคยเฮ็ดก็จะเฮ็ดเที่ยวแรกนะครับผมก็เลยอยากลองทายไปคือกัน แต่ว่าตอนนี้บักตามีธุระด่วนต้องกลับบ้านนะครับก็เลยเหลือแต่ผมก็ไปชอบสองคนเดี๋ยวชอบก็สิไปหาบักตาคือกันโอเคครับสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องอินดี้อีสานมันครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนติ๊งๆเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ